ศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันพระธรรมสวนะขึ้นแปดค่ำเดือนแปดเหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ยังมีกิจกรรมรวม กันเข้าพรรษาก็ศาสนาของเราก็จะถึงเวลาในตอนที่ปฏิบัติกันไปของจริง วันนี้ก็เป็นวันทำบุญภาวนาก็ญาติโยม รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีจิตใจก็จะหอบบุญเต็มๆตราบใดที่จิตใจของเราจะหอบนั้นในบุญที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเราแต่จิตใจของเรายังกระวนกระวายยังสับสนนั่นคือถือว่ายังไม่มีบุญสักเท่าใด เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้กรวดน้ำก็เราต้องไหว้พระสมาทานศีล ให้จิตใจสงบเมื่อจิตใจเราสงบแล้วมันจะแน่วแน่ กับการกระทำของเราในทุกสิ่งทุกอย่างบุญกุศลก็ได้เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา วันนี้ก็ที่เห็นภูมิผ้าป่าก็ไม่ต้องแปลกใจว่าวัดโพธิ์น้อยนั้นเพิ่งทอดไป แต่เราก็รวมด้วยช่วยกันกับวัดเป็นเจ้าภาพให้กับวัดกเทศารามพระหลวงพ่ออำเภอ ให้เราช่วยกันทำหน้าที่ก็ต้องทำกันไปช่วยกันไปช่วยกันมา ญาติโยมทั้งหลายก็เป็นแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาเมื่อเห็นภูมิผ้าป่าแล้วก็ไม่วิ่งหนีนี่แหละจุดต่อชีวิตของเราเปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะเห็นภูมิผ้าป่าแล้วพุ่งเข้าหาทันทีชักปุ๊บมันต้องกระติบปั๊บทันทีในแต่บุญกุศลไม่เลือนผ่านครั้งหนึ่งคราใดที่มีบุญมีกุศลทางศาสนามาให้โยมได้ทำนั่นก็เพื่อที่จะให้เราเรียกว่าให้เราสละทรัพย์บางส่วน สละการจะนี้ที่เหนียวเราเสียไปเท่านี้แต่เราจะประสบผลสำเร็จมากกว่านี้ ที่ได้ทำกันเรื่องในทางบุญทางกุศลของทางพระพุทธศาสนานะ คือเป็นการอุบายว่าขัดเกลาจิตใจของเราให้สูงส่ง วันนี้โยมก็ได้สมาทานศีลไหว้พระแล้วก็ทำทุกอย่างก็คือการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เมื่อมีบุญกุศลแล้วก็ต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้จะเดินภาวนามาแล้วนี้ให้กับบรรพบุรุษและก็ตัวของเราเองทุกๆสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่จิตใจของญาติโยมที่จะอธิษฐานไป ด้วยที่ว่าแรงอธิษฐานบันดาลให้ชีวิตเรามีความสุข สวดน้ำ